เมื่อทีมงานท้าคุณกระแตว่าลิปไม่ติดแมสจริงหรือเปล่า มีหรือนางจะยอม
เขาว่ากันว่าลิปแมทของคุณกระแตไม่ติดแมสจริงหรือเปล่าคะ
ไม่กล้าพิสูจน์เลยอะ
เอาดีๆ แน่จริงก็วัดให้ดูไปเลย
เวลาไปกินข้าวแล้วจะถอดแมส
อ่าอ่าอ่า
แล้วลิปเปิดอะ
เอ้ยของจ้าอื้อ
อันเนี้ยอันนี้แต่ทาไปสักพัก ให้มันเซ็ตตัวสักสี่ห้านาทีก็ได้ เราก็ให้ให้ใช้
ตับก่อน
ทิชชู่เนี่ยซับก่อนสักหนึ่งถึงสองรอบอ่ะซับเอาอูนี่ก็ไม่ออกแล้วนะ
เพื่อ อืม เออ
เมื่อ
แห้ง
เมื่อกี้อยู่กันในไลฟ์ไม่ยังไม่เห็นแต่ซับอะไรออกเลย
เฮ้ยตัดต่อหรือเปล่า ตัดต่อหรือเปล่า ทีมงานตัดต่อหรือเปล่า
อันเนี้ยซับออกเพื่ออะไรเพื่อให้มันหลุดก่อนที่จะทาก่อนที่จะใส่แมสเนี่ยซับไปเลยซับไปก่อน
สับไปก่อนเพื่อที่ไม่ให้มันติดแมสนะครับคุณลูกค้า
อ่ะ อ่าเสร็จปุ๊บคุณก็เอาแมสมา ใส่ไปเลย
อ่ะ เฮ้ย ใส่มาโอ้ซูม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 มา
เดี๋ยวนะ ดูนี่ดูใหม่นะ ดูข้างนี้นะ
ว้าว้าโอ้แหงอ่ะ แรงมาก
นี่คือไลฟ์สดๆ ไม่มีการตัดต่อ เมื่อกี้ทาให้ดูกันสดๆ ไม่ได้ลบหรือไม่ได้ใช้อะไรเช็ด
ถ้าโดนน้ำล่ะพี่ครับพี่พี่เอาเอาฟอกกี้ให้หน่อยแน่นอนถ้าโดนน้ำก็คือเลอะแน่นอนอ่ะ
เอาน้ำมาฉีดเลยค่ะ มึงกูยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยมึงให้กูเปิด ก็ได้ก็ได้
มาตันละ อุ้ยอุ้ยเอาให้เห็นกันเลยเหรอ แม่ นี่มันไลฟ์สดนะ
ขอกระดาษหน่อยกระดาษ
ฮัลโหลฮัลโหลได้แล้ว
น้ำอยู่นะคะ
แรงมาก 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 กระต่ายภูมิใจนำเสนอค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แต่มั่นใจ
นี่ตบ ตบ ตบให้ดูเลย
เออ
ยังไงฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ